ในวงการมอเตอร์ไซค์ปัจจุบันนั้นนะครับ แน่นอนว่ามีตัวรถให้เลือกสรรอย่างมากมายหลายยี่ห้อ และในแต่ละยี่ห้อก็จะต้องแยกย่อยไปเป็นในแต่ละรุ่นด้วย ว่ามันมีแนวทางอะไรแบบไหนบ้าง แต่ว่าหนึ่งในรถมอเตอร์ไซค์ที่มีความเรียบง่าย แต่ก็น่าสนใจอยู่ในตัวอย่าง Bajaj PULSAR NS 200 ที่ทางเราจะนำมารีวิวทดสอบขับขี่จริงในครั้งนี้นั้น ก็นับว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ ทาง Bajaj เป็นแบรนด์ชื่อดังระดับโลกจากประเทศอินเดีย โดยปัจจุบันมีการจำหน่ายไปกว่า 79 ประเทศทั่วโลก และได้ทำตลาดในประเทศไทยเรามาได้พักใหญ่ ๆ แล้ว บริหารงานโดยทางบริษัท Room Thailand จำกัด ซึ่งตัวรถ Bajaj PULSAR NS 200 จะมาในแนว Sport Naked ที่เน้นการออกแบบสไตล์มาตรฐาน มีกลิ่นอายความร่วมสมัยผสมผสานอยู่ในตัว ไฟหน้าจะมีดีไซน์ทรงหลายเหลี่ยม แฮนด์รถจะเป็นแบบแฮนด์จับโช้คเหนือแผงคอที่มีความกระชับยกระดับขึ้นมาเล็กน้อย เบาะนั่งแบบ 2 ตอนยกระดับ ในส่วนของขุมกำลังนั้นจะมาในพิกัด 199.5 cc DTSI 1 ลูกสูบ 4 จังหวะ 4 วาล์วแบบ Single Overhead Camshaft ระบายความร้อนด้วยน้ำ จ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีด ที่ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 24.5 PS ที่ 9,750 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 18.6 นิวตันเมตร ที่ 8,000 รอบต่อนาที โดดเด่นด้วยระบบ 3 หัวเทียน เพื่อการตอบสนองคันเร่งที่ดีขึ้น โดยตัวเลขต่างๆของเครื่องยนต์นั้น ก็ถือว่าค่อนข้างจัดจ้านพอตัวเลยทีเดียว แต่ในการทดสอบขับขี่จริงนั้นจะเป็นอย่างไรต้องไปดูกันครับ สำหรับฟีเจอร์ของตัวรถนั้นจะมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ที่ด้านหน้า ซึ่งตรงนี้ถือว่าให้มาดีมากๆเลยทีเดียว ทางด้านความปลอดภัยในการใช้งาน เพราะส่วนมากแล้ว รถในประเทศไทยเราคลาสประมาณนี้ มักจะไม่ค่อยให้ระบบเบรก ABS มา ดิสเบรกทั้งด้านหน้าและด้านหลัง โดยด้านหน้าจะมีขนาด 300 มิลลิเมตรและด้านหลัง 230 มิลลิเมตรล้อแม็กซ์ขนาด 17 นิ้วทั้งคู่ สวมด้วยยางหน้าขนาด 100/80 และยางหลังขนาด 130/70 ระบบการสะเทือนด้านหน้าจะเป็นแบบ telescopic ขนาด 37 มิลลิเมตรพร้อม bush ลดแรงเสียดทาน ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบเดี่ยว Nitrox Monoshock พร้อมแก๊ส piggyback สำหรับการทดสอบขับขี่จริงนั้น พบว่าตัวรถมีการ control ที่ง่าย มิติมีความกระชับ ตัวรถไม่หนักทำให้สามารถขับขี่ซอกแซกในการจราจรติดขัดได้ดีท่านั่งไม่ต้องโน้มตัวขี่มากนะครับ เพราะว่าแฮนด์รถจะยกสูงขึ้นมาประมาณหนึ่ง การออกตัวทำได้ดี การไต่ความเร็วต้นถึงกลางทำได้ไหลลื่น แต่การจะไต่ความเร็วปลายนั้นอาจจะไม่ได้จัดจ้านมากนัก ซึ่งก็ถือว่าเป็นปกติตามสไตล์ของรถแบบ 1 ลูกสูบครับ แต่หากเคยชินกับรอบเครื่องยนต์ของตัวรถแล้ว ก็จะขับขี่ได้สนุกมากยิ่งขึ้น ส่วนการขับขี่ยืนระยะด้วยความเร็วถือว่าทำได้ดี ไม่มีอาการสะท้านของเครื่องยนต์มารบกวนแต่อย่างใด ช่วงล่างของตัวรถถือว่าทำได้น่าประทับใจเลยทีเดียวสำหรับการขับขี่ในทางเรียบตามลักษณะของตัวรถ เพราะว่ามันสามารถรองรับแรงสะเทือนจากพื้นถนนถึงตัวผู้ขับขี่ได้ดี ช่วยลดภาระของข้อมือและช่วงขา ส่วนการเข้าโค้งปกตินั้นก็ถือว่าทำได้ดี ตัวรถที่ไม่ได้หนักมาก และจุดศูนย์ถ่วงของตัวรถอยู่บริเวณตรงกลางค่อนไปข้างหน้าทำให้พลิกโค้งได้ไว ส่วนระยะเบรกของตัวรถนั้นถือว่าไม่สั้นหรือยาวเกินไปครับทำให้เรียนรู้มันได้ไม่ยาก โดยภาพรวมแล้ว Bajaj PULSAR NS 200 ถือว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ต naked ที่น่าสนใจคันหนึ่งในท้องตลาดบ้านเรา ด้วยงานประกอบที่ถือว่าทำออกมาได้ดีมาก วัสดุที่ใช้ก็อยู่ในเกรดดี และมันยังมีพละกำลังที่จัดจ้านพอตัวเลยทีเดียว เมื่อเทียบกับรถในคลาสใกล้เคียงกัน เหมาะสมสำหรับคนที่อยากได้รถมอเตอร์ไซค์สักคัน ไว้ใช้งานในชีวิตประจำวัน เพราะว่ามันคล่องตัวสูงครับ ขี่ง่าย สามารถขับขี่ในสภาพการจราจรที่ติดขัดได้ดี และเหมาะสมเป็นอย่างมากสำหรับคนที่กำลังจะหัดขี่รถมอเตอร์ไซค์แบบคลัตช์มือเป็นคันแรก เพราะถือว่าตัวรถนั้นขี่ง่ายมากๆครับ หรือสายขี่ไกลๆ จะเอาไปติดชิลด้านหน้าสำหรับออกทริปท่องเที่ยวก็ทำได้แบบสบายๆ ด้วยแรงบิดที่ดี และท่านั่งที่ไม่ถึงกับเมื่อยล้ามากนัก ยามที่ขับขี่กันในระยะไกลๆครับ ตัวรถถือว่ามีดีไซน์ในแนวทางของตัวเอง งานประกอบมีคุณภาพ ด้วยราคาค่าตัวเพียง 83,800 บาทเท่านั้น ก็เรียกได้ว่าคุ้มค่าเอามากๆครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ thailand.globalbajaj.com หรือสอบถามที่ตัวแทนจำหน่ายได้เลยครับ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณบริษัท Room Thailand จำกัดที่เอื้อเฟื้อรถสำหรับการทดสอบในครั้งนี้ โอกาสหน้าทาง GreatBiker ยังจะมีการรีวิวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นอื่นๆ มาให้ได้ชมกันอีกนะครับ อย่าลืมติดตามกันให้ได้นะครับ